ใครที่เคยให้แฟนใส่ชุดนอนไม่ได้นอน
ใครแอบดูนมหรือดูตูดพี่เจี๊ยบ
โอ้ย
มึงมึงทำไมเอาพ่อไปตกต่ำขนาดนั้นวะ
เฮ้ยเพื่อน นายไปเอาสัญลักษณ์เท่ๆพวกนี้มาจากไหนวะ ฉันอยากได้มั่งจังเลย
เอา นายก็แค่สมัคร membership ของช่อง Ozrealman เริ่มต้นแค่ สามสิบ บาท แค่นี้นายก็ได้สัญลักษณ์เท่ๆอย่างนี้แล้ว
กราบสวัสดี
สวัสดีครับ
ทุกคนค่ะ กลับมาตามคำสัญญาแล้วจากภาคแรกที่เราบอกว่าเราได้เขาเรียกว่าขออนุญาตพี่ตายัดมาไอ้เรื่องเกมเคยหรือไม่ใช่ไหม
ทักไปขอแล้วนะ
อ่ะ
ทุกวันนี้ไม่ตอบกูเลย
ตอนแรกก็เมื่อคืนยังคุยงานอยู่เลยบ้าก็ที่รอบที่แล้วที่บอกว่าถ้าถึงสามหมื่นไลค์
อะไรเอานี่มันเก็บมาดิ
ตากล้องตากล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวขนาดนั้นเลยเหรอเขาบอกว่าถ้าถ้าถึงสามหมื่นไลค์ก็คือเดี๋ยวจะกลับมาภาคสองตอนนี้เกือบห้าหมื่นไลค์แล้วก็เลยอ่ะโอเคโอเค
จริงๆควรไม่ทำนะเพราะมันเกิน
จริง
เพราะว่ามันไม่คุ้มกับการบ้านแตก
แต่มีผู้ชายคนหนึ่งไปกด dislike
ใช่ใช่ เขาไม่เข้าใจ
เขาไม่อยากเล่น
เขาไม่เข้าใจว่าอันนี้กับอันนี้คืออะไร
ทำไมเขาไม่อยากเฉลยความลับอีกแล้ว
เออพวกมึงนี่แม่งคบไม่ได้เหี้ยชอบมาเปิดเผย
ตามคอนเซ็ปต์
ตามคอนเซ็ปต์เดิมต้องต้องจุดจุดจุดธูปก่อน
เอาอีกแล้วเหรอ
ไม่ต้องจุดก็ได้
นี่ล่มจมไม่รู้ล่มจม
แต่อันนี้เราไม่ขอให้ล่มจมแล้วมันไม่ดี
เออ
เราขอให้อายุสั้นขอให้อายุสั้น
ไอ้สัส
หนักกว่าแล้ว
เฮ้ย
ลูกอย่างเล่นเนี่ย
ถ้ามึงขอให้อายุสั้นอ่ะเดี๋ยวพ่อกูห้าสี่สามสองไปแล้วนะ
เอาไปคนละ
ดอกเดียวเองเหรอ
เออ
นี่ไงรวมกันแล้วนี่ไง
จุดเหี้ยอะไรเนี่ย
เขาเป็นคนแปลกมากเลยนะพอเข้าเกมแบบนี้คือเขาหัวเราะ
ใช่ใช่
มีอาการมี
งุนงิดงุนงิด
ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วใครที่ไม่ได้ดูมาย้อนดูเอา
เขาจะมีอาการ
และไอ้เหี้ยฝนฟ้าตกมึงก็ยังมาบนกลางฝน
แล้ววันนี้ไม่
ก็วันนี้
ขอให้ฟ้าผ่า
ผ่าแม่งมาตรงเนี้ยดูได้เหี้ยใครจะอยู่มั่ง
อ่าพูดพร้อมกัน
อ่ะพูดพร้อมกลาง
วันนี้
วังงี้
ไม่ว่าถามคำถามอะไร
ไม่ว่าจังคำถามอะไร
จะพูดความจริงทั้งหมด
จะพูดความจริงทั้งหมด
อ่ะกูไม่ได้พูด
ชวนต้องพูด
ถ้าไม่พูด
ถ้าไม่พูด
ต้องพูด
ขอให้ฟ้าผ่า
ขอผ่าลงมาตรงนี้ ผ่ายังไงก็ขอให้ผ่าเฉียงๆอย่าให้ดมเต็มเต็ม
ผ่าเน้นไปทางซ้าย
ดงก็ดงนิดเดียว
อายุสั้นกับพวกมึงนี่แหละ
แต่ถ้าพูดความจริงขอให้เจริญเจริญ
เจริญเจริญ
ธุ
วันนี้เราจะเพิ่มความสนุกนิดหน่อยเสริมมา
เฮ้ย
เดี๋ยวอากาศที่มึงนั่งอยู่นี่มึงไม่เย็นอีกเหรอ
แค่นี้ก็พอแล้ว
อ๋อมีน้ำแข็งด้วยอ่ะสองสองถุงใช่ไหมเนี่ย
มึงจะทำอะไรให้มึงดูฟ้าด้วยนะน่ะมึงดูสินะโอ้ตายแล้วมึงจะไปใส่ทำไมวะ
โอเค เปิดมาแบบ basic
ยังไง
คิดว่าคัน่าจะเคยเกือบทุกคน
อะไรอีกมา
ใครที่เคยขโมยเงินพ่อแม่
ไอสัตว์
ผมเด็กดีครับ
โอ้
โยโยทำอะไรวะ
ขโมยเยอะหรือขโมยน้อย
หัวเลย
โอ้นี่มันขโมยเยอะเลย
ขโมยเยอะ
ไอสัตว์ควันขึ้นเลย
หัวเลย
เฮ้ยควันขึ้นเลยอ่ะ พ่อก็ขโมย
กินเรือครับ
เบสิกเบสิก
เราก็ไม่ใช่เบาหรอกแม่
แค่กินก็มานะ
อ๋อ
อ้
าวเดี๋ยว
เอาโดนด้วยเหรอ
มึงว่าทำไมเนี่ย
มึงไม่หิวหรอกเย้มมึงเยอะกว่ากู
จริงแล้วมึงต้องอาบแล้วนะ
มึงก็อยู่กับกูแหละเย้ม
เอาแบ่งมา
กินก่อนแล้วค่อยอาบ
โอ๊ย
ตัวนี้แพ้น้ำเย็นตัวนี้แพ้น้ำเย็น
โอ๊ย
หมดขาได้หมดขา
เดี๋ยวดิหายสัตว์
ไม่ค่อยเคยเท่าไหร่แต่ผมกินไว้ดัก
นี่
อ๋อน่ะ
กันลืม
คำถามต่อไปใครที่เคยชวนผู้หญิงไปต่างจังหวัดเพื่อว่าหวังจะหลอกฟัน
จะมีเซ็ก
โอ้โหโอ้ยแย่งกันจับแย่งกันใหญ่แย่งกันใหญ่เลยเหรอแย่งกันใหญ่เลย
เดี๋ยว
เฮ้ย
แหม
น้ำแข็งหมดแล้ว
โอ้เย็นอ่ะ
เออแล้ว
โอ้เย็นอ่ะ
ตอนเช้า
กี่คนคุณน่ะกี่คนพ่อมีป่ะ
ให้โอก่อน
โอ้ยมันเย็นน่ะ
พ่อเสียสละ
โอ้ยโอ้ยทำไมเราโดนกันตั้งแต่คำถามแรกเลยวะพ่อทำไร
พ่อพ่อไม่ได้กินหรอก แต่ทำไมคิดหนัก
พ่ออาบพ่อก็เต็มเต็มขันเลยพ่อ
โอ้ยตายโอ้ย
แม่
แม่พ่อหลอกผู้หญิงไปโรงแรม
ไม่ใช่แม่ด้วยเรื่องเรื่อง
ไปต่างจังหวัดจะไปต่างจังหวัด
อย่าแหกปาก
ฉันเคยเลวแหลก แล้วเธอจะยังรักไหม
คำถามข้อต่อไป ใครที่แอบเอาซีดีที่ก๊อปปี้หนังโป๊เข้าบ้านแต่กลัวพ่อแม่จับได้เลยเขียนหน้าแผ่นซีว่าเป็นหนังอันนู้นหนังเรื่องนี้
อันนี้จะมีคนเดียวเลย
นี่มันรู้สั่งให้
เราเปิดเผยเลย
กูยังเห็นหลักฐานอยู่เลยทุกวันเนี่ย
เพื่อนมันเอามาให้
ไม่ได้ทำเองนักปกชื่อว่านักปกชื่อว่า
สไปเดอร์แมนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ
โอ้น้ำมันเย็นจัด
เฮ้ย ไอ้หมดให้หมดให้หมด
ไม่หมดไม่หมด
ใครที่เคยลักหลับผู้หญิง
เขาเป็นใครเนอะ เขามาจากไหน ใครมาทำอะไรยังไงทำไมและเมื่อไร
ลักหลับเมียลักหลับแฟนหรือลักหลับใครก็ได้
อุ้ยมันไม่ให้
อ่ะแล้วมันเราไปรักเขาไหมแปลว่าเราไปรักเขาแต่เขาไม่ให้
จับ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 ก่อนจับก่อน เต็มเต็มขันเต็มเต็มขัน
ชั่วเนี่ย
มึงเอาคำถามอะไรมาแต่ละคำถาม
พ่อ
เมียตัวเอง
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
เมียเมียแค่แกล้งหลับมาเถอะทำเป็นได้ใจ
ไอ้ยิ้ม
รักแก้มรักคืน
ดู
จริงนะแอบยิ้ม
เมียเมียเมียหันข้างถักโคเช ไม่รู้สึก
งั้นต้องอาบมันนะมึง
เอามึงไปรักใครเนี่ย
อาบไปจบ
มึงไปรักใคร
มึงไปหาคำถามจากไหนมาเนี่ย
เฮ้ยพ่อพ่อเดี๋ยวพ่อ
พ่อยาอ้าวพ่อ
ไม่น่าเข้าบ้านได้
รอดไปกี่ข้อวะ
พ่อไปรักใครวะ
นี่แหละ
อ๋อ
แม่ก็นอนยิ้มไปแหละ
แหม
แม่ก็นอนดูหวยอยู่
พอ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 
สามสี่
ใครที่เคยคอเสียว sex phone
อะไรวะคอเสียวเซ็กโฟนไป
ก็คือแบบว่า
มันถึงขันแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยเนี่ยเหี้ยเนี่ย
อ่ะงั้นงั้นงานนี้พ่อผ่านพ่อไม่เป็น
โทร
อ่ากูอาบให้ก่อนแล้วกันประเดิมให้
พ่อไม่เป็นเพราะเทคโนโลยีพ่อไม่มี
จำไม่ได้ว่ะแล้วกินกันตื่นลืมเลยเว้ย มันก็นานแล้วนะ
มึงก็รู้ว่ากูอ่ะเป็นคนโลเทค
อันนี้โทรศัพท์บ้านเลยลากสายเข้ามาหัวเตียง
โทรศัพท์บ้านคอเลยเหรอเขาเขาคอแบบเปิดเห็นหน้ากัน
ไม่ไม่อันนี้ฟังเสียงเอาโอ๊ย
ใคร
เขาถามเฮียอะไรหนา
ไอ้เหี้ยโดดลูก
ไม่สรรหานะ
ใครที่เคยโดดเรียนพิเศษ แอบไปเล่นเกมกับเพื่อนแล้วให้
โอ้ยเฮียพอโอ้ยเฮียพอ แล้วถามไม่จบ
ละเอียดเลยเฮีย
ละเอียดละเอียดขนาดนี้ไม่มีใครละ
มึงระบุชื่อไปเลย
มึงต้องลงท้ายด้วยแม่ตามไปตบถึงร้าน
นี่ไงกำลังถาม
กูให้กูเล่าก่อนให้กูพูดก่อน
ไม่เอานะเอาก่อน
อย่าเพิ่งเลยมันวิ่งออกมากลางถนนแล้วแม่วิ่งตามมาและตบกลางถนน
เมื่อไหร่วะ
ตบหน้าเลยเหรอ
ตบหัวกลางถนนแล้วก็ลากกลับขึ้นรถ
ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ขนาดพ่อไม่รู้เลย
ทำไมมันถึงได้ทำความอับอายให้กูขนาดนี้วะ
ใครที่เคยนัวในโรงหนังก็จะเป็นกอดจูบรูปคำล้วงบี้เฮียอะไรนับหมด
ไอ้เหี้ยกูจะจำได้ไหมเนี่ย
ไอโอแม่งไปเอาคำถามเหี้ย
มึงไปนั่งอยู่กับกูเนี่ย ไอ้คำถามอย่างงี้มันก็ต้องมีแค่นี้แค่นี้ เงียบเงียบ นับอ่ะนับหมดเลยเหรอเงี้ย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 มึงบ้าเปล่าเนี่ย
ขนาดนี้เหรอ
สัตว์ปลาตอดได้ไงเนี่ย
ของพ่อไม่ได้เพราะว่าพ่อเป็นหนังกลางแปลงถ้าไปแง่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออาจจะเล่นหนังหน้าหนังกลางแปลงก็ได้นะ
พ่อหน้าโรงลิเกหรือเปล่า
อ่ะคุณคุณคุณอ่ะคุณก่อน
กินก็พอ
เรียงมาเรียงมา
เล็กๆน้อยๆกรุบกริบกรุบกริบ
อ่า
มึงด้วยเหรอ
นี่กี่เรื่องเนี่ยแล้วอ่ะ
ไม่ใช่กูนะ
หลายเรื่องหลายเรื่อง
หลายเรื่อง
วัยเรียนวัยเรียน
เอาลงลิเกว่าไง
นิ่งคุณคุณคุณอย่าพลาด
อ่ะแค่กินพอ
อ่า
แค่กินพอ
แล้วทำไมพ่อลงหนังไหนเนี่ย
มึงลืมไหมว่าพ่อเป็นเด็กเยาวราช
ลงหนังเฉลิมชัย
จกไปบางทีมือยังมันหมูเลยเฮียขาทำไมวันนี้มือมันจังเลย อ๋อเฮียลืมล้างมือ
กูรีบรีบกินก่อน
ใครเคยพาผู้หญิง
ไม่มันไม่พ้น
ไป
ที่วะ
ว่ามึงถามมาสองคน
มึงไม่ไปไหนบ้างวะ
มันมาอยู่กับผู้หญิงผู้หญิง
เคยพาผู้หญิงไปลวนลามจูจีกันในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งย่านพุทธมณฑล
ไอ้เหี้ย
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ละเอียดเยี่ยมเลยละเอียดใช่ไหม
โดนคนเดียว
เคยเคย
ไม่เคยบ้า ขี่พาไปเที่ยวคนเที่ยวไปจูจีไปดูเขาอะใช่
อ๋อไปดูจูจี
เออ
แอบไปดูเฉย
ไม่เคยลาพาก็ลากเข้าไปล่อข้างต้นไผ่อะไรหรอกไม่มีมึงไปเอาข้อมูลมาจากไหนเนี่ย
มึงข้อมูลเพี้ยนเนี่ย
เออมึงไปเอาข้อมูลมาจากไหนน่ะ
พอพูดจบมันแดกมึงเชื่อเลย
มันมันก็ต้องล้วงบ้างเหรอวะ
ไม่รู้ บ้าส่วนพุทธมีธรรมะในหัวใจ
โอ้ยมึงถ้ามึงล้วงนะมึงดราม่าตายแล้วเนี่ย
คนมีธรรมะในหัวใจ
ใครที่เคยให้แฟนใส่ชุดนอนไม่ได้นอน
โอ้โห
เอาอะ
ไม่เคยไม่เคยให้ใส่มันใส่มาเอง
ดูใจก่อน
มันใส่มาเอง
เออน้ำน้ำ
ไม่
เอาให้หมดขันเอาให้หมดขัน
ฟังไม่ออก
ชุดแบบเซ็กซี่อะ
มาให้ชุดเดียวได้ไหม
เฮ้ยก็ก็แล้วแต่เลยสองสามทีก็
ทุกวันนี้พี่ยังไม่คืนชุดพวกหนูเลยที่ให้พี่เจี๊ยบยืมไปอ่ะเออ
เดี๋ยวนี้มันไม่ใส่ให้ดูแล้วอ่ะ
นี่มันสุดยอดจริง
ภาพดิเนี่ย
ใคร
พ่อรู้ป่ะพ่อไม่รู้จัก
อ๋อสมัยก่อนไม่มี
ใครฟังดีนะใครเวลามีอะไรกับแฟนเนี่ยชอบให้แฟนแสดงบทบาทเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เป็นเอ๊ะเป็นหมอเป็น
ไม่มีอ่ะ
ทำไมมาเรียนสาย
โรคจิตไอ้สัตว์
ไม่เคยไม่เคย
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีแต่
มึงนะ
เป็นกัน
ไอ้เชือนไอ้บ้ากาม
ทำไมถึงมาโรงเรียนสาย
ความลับที่ฉันซ่อนไว้ไม่เคยบอกใคร
ทำไมมาเรียนสาย
พวกคุณไม่มีบทบาทการแสดงกันเหรอ
รอรอเสร็จเสร็จแล้วก็นอนมึงจะไปอะไรนักหนามีเวลาเลยเดี๋ยวลูกก็ตื่นไอ้สัตว์มึงจะมาแสดงเฮี้ยหนักหนาเออ
มากิโมจิไม่ได้
ไม่มีเวลา
แล้วทำอะไร
รอรอไม่หลังตังตา
สมัยก่อนนะสมัยก่อนตอนยังไม่มีลูกอ่ะ
ก็ไม่ทำ
ให้เมาหันตูดมา
ใครที่เคยเป็นมือที่สามมือที่สามไงไปว่าแอบไปคุยกับเมียชาวบ้านแทรกกลางระหว่างคนอื่นอะไรเงี้ย
คุยไปทั่วแล้ว
เขารักแล้วฉาน
อ๋อต้องเป็นเมียชาวบ้านด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นมือที่เขาใจว่ามือที่สามไหม
ก็คือก็คือ
เขามีผัวมีแฟนอยู่แล้ว
ต้องล้าวฉานเลยใช่ไหม
เออ
ล้าวฉานเลยใช่ไหม
มึง
ล้าวฉานเลยใช่ไหม
ไม่มีเหรอ
เยอะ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 
นี่มันเหี้ยจริงๆรู้ว่าเขามีผัว
ตีท้ายครัวตีท้ายครัว
แล้วคำถามเยอะแยะไม่รู้จะถามทำเหี้ยอะไร
นี่ก็โอ้โห นี่ศิลธรรมไปไหนเนี่ย
อย่างน้อยกูก็ไม่รอดในส่วนพุทธ
ใครที่เคยเอาผ้าปลอมไปขายแล้วบอกว่าเป็นผ้าแท้
ไอ้เหี้ยมึงถามคำถามนี้มึงเข้าบ้านไม่ได้แล้วเนี่ย
สงสัยจะกู สงสัยจะกูคำถามแบบนี้
ไอ้เหี้ยโอมึงจะเอาคำถามนี้มาพูดทำไม ฮะ
ไอ้สัตว์
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วแต่เขาเลิกแล้วไงสมัยก่อนสมัยก่อน
พ่อก็ไม่รู้ไม่ไม่ใช่ว่าเขาเจาะจง
สมัยก่อนสมัยก่อนเออพอสมัยนี้เลิกแล้ว
กูคิดว่าแท้ กูก็เลยไปบอกเขาว่าแท้
สมัยนี้เลิกขายแท้แล้วขายปลอมบอกกันตรงๆเลย
มึงถามคำถามเนี่ยแต่คนก็แห่มาหน้าบ้านเต็มหมด
เยอะเยอะแผงอ่ะเป็นแผง
แต่เดี๋ยวนี้เลิกแล้ว
เลิกขายแท้
ไอ้ยี่นี่ขยี้ยัง
เลิกเลิกขายเลยเลิกขายแล้ว
เลิกขายพระเลย
กูว่าจะไม่ลงไม้ลงมือนะเดี๋ยวมี
ใครที่เคยขโมยของไม่ว่าจะเป็นของคนอื่นของในห้างของชาวบ้านอะไรนับหมด
คำถามเหี้ยอะไรเนี่ย มึงถามคำถามเหี้ยอะไรเนี่ย
ขโมยอะไรขโมยอะไร
มัน
ขโมยแค่ไอ้นั่นน่ะกากเพชรอ่ะอันเล็กๆ
ก็แม่งรวมหมดเลย มันรวมหมดเลยดูดิ
ใครขโมยอะไรบอกด้วยขโมยอะไร
ขโมยหัวปักแลนในห้าง
ขโมยนะ
ที่เกียจซื้อเอาอันเดียว
สมัยก่อนสมัยก่อนสมัยเด็กๆสมัย
ขโมยอะไรนะอ๋อหัวปักแลน
หัวละอะไร
ขี้เกียจซื้อมาขายถุงหลายร้อยกูเลยแกะเอาอันเดียวกูใส่กระเป๋าเดินกลับบ้าน
เดียวจอนเดียวมึงไม่ยอมแยกขาย
เออมึงไม่ยอมแยกขายอ่ะมันผิดที่มึงไม่ผิดที่กู
พ่อขโมย
พ่อขโมยอะไร
นับไม่ถ้วน
ไม่บอก
ขโมยหูฉลามกลับบ้าน
โอ้ หนักเลย
จัดเหยียบกระดุม
ขโมยหูฉลาม
ฮะ
ขโมยอะไร
ขโมยรถ
สมัยก่อนใครเคยเข้าห้างไหมที่มันจะมีมันทอดขายอ่ะเป็นถุงๆอ่ะ
มันฝรั่ง
ไม่ใช่
มันแบบว่ามันมัน
ทอดมันอ่ะ
ทอดมันหรือมันทอด
ทอดมัน
มันไม่เหมือนกันนะ ตกลงมันทอดมันหรือ
ที่อะไรเรียกมันทอด
เออทอดมัน
เออ
เขาจะใส่ถุงให้เราแล้วก็ให้เราไปคิดเงินใช่ไหมใส่เสร็จก็เดินแดกอันนั้นแล้วก็ถุงยัดไว้นั้น
อ๋อ
ไอ้เป็ด พวกขโมยของกิน
ผมทีเดียว
ขโมยอะไร
ขโมยอะไรวะ
ขโมยอะไร
ขโมยเครื่องบิน
มวยทองมวยทอง
โอ้โหหนัก
แม่งเล่นหนักเลย
แล้วพูดนิ่งเลยนะ
ขโมยลูกอม
อ๋อ
ตอนเด็ก
ใครที่เวลาแบบว่าเห็นเมียเพื่อนหรือผัวเพื่อนมาแล้วแบบหูเด็ดว่ะดีว่ะคนเนี้ยอยากได้ว่ะ
แอบมอง
แอบมองแอบชอบว่ะแอบชอบผัวเพื่อนเมียเพื่อนเงี้ย
ไปเลยอาการออกเงี้ยไปเลย
ไอ้เหี้ยหน้าเดิม
ชอบดูชอบดู
เออต้องแบ่งกันดูใช่ไหม
เขาหาได้ยังไง
มึงเอา มึงเอาคำถามมาอย่างงี้แล้วมันจะไม่มีใครโดนวะ
ไม่มั่นใจเว้ย
เอาไปเถอะ
เอาไปแล้วกัน
แค่คิด
เฮ้ยดอกทองจริงไอ้เหี้ย
โอ้โหขนาดพ่อยังโดนอ่ะ
ใคร
ถ้าใครเป็นตัวนำไอ้เหี้ย
เคย แอบดูนมหรือดูตูดพี่เจี๊ยบ
เฮ้ย
คำถาม
เดี๋ยวนะ
เวลาแบบว่าแกเดินหรือว่าแกแบบ
บังบังเอิญเห็นได้ไหมอย่าโกรธกันนะ บังเอิญบังเอิญ
อ๋อ
บังเ
ไอ้สัตว์บังเอิญที่มึงตามไปพุ่งยิงเลยนะ
บังเอิญบังเอิญไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจ
วันนั้นเปิดเข้าไปพี่เจี๊ยบนั่งเยี่ยวอยู่
จริงป่ะเนี่ย จริงป่ะเนี่ย งูเห่าป่ะ
จริงๆคนเนี้ยอาบ
คน
คุณน่ะประจำเลย
มึงมึงมึงทำไมเอาพ่อไปตกต่ำขนาดนั้นวะมึงเป็นอย่างนั้นเหรอ มึงว่าทำไมคิดถูกวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะ
เสียมา อย่างนี้มันเสียมา
อยากจะดูแต่
บอกแล้วใครที่เกเรมากชอบทำให้พ่อแม่ร้องไห้ตลอดเวลา ไม่พอใจหนีออกนอกบ้าน
ลงรายละเอียด
ไม่พอใจทำลายข้าวของ
ไม่กลับบ้าน
ไม่พอใจไม่คุยด้วย
พี่ชาติ
อ๋อพี่ชาติสบายใจไป
สบายใจ โอ้โห
อะไรอ่ะ
อย่างน้อยผมก็ไม่ล่อกันในส่วนพุทธ มันน่าจะหมดไปตั้งแต่คำ
ใคร
แล้วแหละ
ที่ชอบให้เมียขึ้นให้
ไม่พ้นอ่ะ ไม่พ้นอีกอ่ะ
ไม่มันเลยสะดือ
เมีย
จะได้โดนไง
เมียเว้ยเมียมาตอบหน่อยดิ อันนี้เลย
เอา
เอาพ่อก่อน
เอาพ่อแม่พ่อเจอแม่ขึ้นชั้นสองเหรอ
อ๋อขึ้นไปชั้นบน ขึ้นไปเอาของ
ใครที่ชอบดูหนังโป๊แนววิตฐานยกตัวอย่างเช่นเอาหัวมุดเข้าไปในนั้น
ม้าเอาคน
ม้าเอาคนเสือเอาคน
แค่เอากับเจ้าหญิงอะไร
ประมาณนั้น
รอยเหี้ย ชอบมาก
ล่าสุดมึงเอเวนเจอร์ไหมเหรอ
ก็จะคอยแอบมองให้เธอมีรอยยิ้ม
โคตรชอบเลย
ไม่ใช่ดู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 แบบว่าเออเป็นความรู้ไม่ได้ดูไม่ได้ดูแล้วแบบมีอารมณ์ร่วมนะ
เอาในรถตู้หัวโผล่มา ไม่รู้ดูทำเหี้ย
ปั่นจักรยานอ่ะ
เออไม่รู้ดูทำเหี้ย
เคยดู
เอาดูหมดแต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้ชอบ
ไม่ดูวิทยาทาน
เฮ้ยเอาแล้วของมึงอ่ะ
อ๋อมึงไม่ชอบมึงไม่ชอบก็แล้วไปกูชอบ
ไม่จริง
ดูดู
มึงฟังกูก่อนมึงไม่ได้แค่กินแน่นอนมึงต้องอาบเนี่ย
แต่กูไม่ได้ชอบ
มึงอย่ามึงอย่า
มึงมึงดูบ่อยก็
อยากรู้อยากรู้
วิทยาทาน
เสือเอากับผู้หญิงมึงก็ดูกูเห็นอยู่
ไม่มี
เขาเรียกว่าเพิ่มความรู้
มันรู้ขนาดนั้นเลย
กูกูหักเลยกูหักเลยว่าปกติสมัยก่อนพ่อเขาจะชอบตื่นมาทำหมูตีสามตีสี่ไอ้เหี้ยนี่ตื่นมาช่วยพ่อทำหมูอ่าก็คิดว่าน้องหลับแล้วหลังทำหมูเสร็จ
ดูเรื่องอะไร
เปิดหนังโป๊อยู่ข้างๆกูซึ่งกูหลับแล้ว
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
หันไปปุ๊บเสือกอะไรอยู่ตรงนี้
โอ้ยยี่ฝัน
ไม่มั่ว
ยี่ฝัน
ไม่ฝัน
ไม่มี
กูก็ไม่เคยดูนะ
มึงมันฝัน
ไม่ฝัน
มันไม่โดนแดด
กูสาบานกูสาบาน
มันฝันไอ้เหี้ย
ไม่ใช่แล้ว
อ้าวใครใครมีสิงโตคนเอาแผ่นมาลงให้หน่อย
ลิงมา
เอาแผ่นเอาจริงลิงให้หน่อย
ซื้อต่อห้าร้อย
เออซื้อต่อได้ห้าร้อย
ไม่ใช่สิงโตเสือ
เอาเสือก็ได้เอามาลงให้หน่อยอยาก
เสือโคร่งด้วย
เอาเสือโคร่งด้วยลายลายอะไร
จำขนาดนั้น
อย่าดูสัตว์
เสือไอ้เนี่ยน่ะลายพาดกรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันดูมากเลยนะ
อีสัตว์อ่ะไม่อยากเห็นสภาพเลยอีนั่งอยู่ข้างหลัง
แสดงว่ามึงอะไม่หลับเนี่ย
มึงเสพยาเหรอวะวันนั้นอ่ะ เสือโคร่งด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ย
มึงหลอนแล้ว
เกิดมาอายุสามสิบ
ว่าพอกันแหละ
ยังไม่เคยดูเนี่ย
แต่ถ้ามึงดูอ่ะมึงต้องจำได้แล้วมึงก็จะแบบว่าเฮ้ยเหี้ยกูเคยดูอันนี้กูเคยดูเออ
คลิปนี้จะมีภาคสามไหม
ก็ถ้าน้องๆหาคลิปเสือโคร่งมาให้
คลิปเสือโคร่งมาดิ
เอาว่าภาคสองก็พอแล้ว
กดไลค์ให้กันเยอะๆให้ชื่นใจดูกันเยอะๆนะครับ
โอ้ไม่ไหววันนี้
สนุกสนุกครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปหาหมอก่อน
ไอ้ยี่มันมีนะเว้ย
ไม่กด